เคียวฟินฟินไม่ง้อแฟน นวดเองได้ที่บ้านไม่ง้อแฟนใครที่ปวดต้นคอบ่าไหล่นะตรงสะบักหรือหลังหรือเอวนะแนะนำตัวนี้ฮะไม้นวดกดจุดนะเคียวนวดกดจุดนะ ใช้การ นี่นะนวดนี่ฮะ ตามจุดที่เราเจ็บปวดนะ จากการทำงานนะหรือว่าออฟฟิศซินโดรมหรือเอ่อนอนผิดท่าลุกผิดท่านะเอาตัวนี้นะไปกดจุดไปนวดนะ ใช้งานง่ายฮะ ทำมาจากสเตนเลสอย่างดีนะด้ามจับกระชับมือนะฮะ นวดได้ทุกจุดนะ ถึงชั้นกล้ามเนื้อเลยนะฮะช่วยให้ผ่อนคลายเลือดลมไหลเวียนได้ดีนะคลายปวดคลายเมื่อยได้ดีมากๆเลยนะ ใครที่อยากจะได้นะตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะฮะ นะ ดีมากๆเลยนะไม่ต้องไปง้อหมอนวดนะ ให้เปลืองเงินเปลืองทองยิ่งสมัยนี้นะเศรษฐกิจไม่ดีนะเราซื้อไม้ตัวนี้นะมานวดนะมานวดกดจุดที่บ้านนะสะดวกสบายมากๆนะ เนี่ยผ่อนคลายได้ดีจริงๆนะฮะ นวดตรงฝ่าเท้าก็ได้นะฮะนวดตรงฝ่าเท้าก็ได้ ตรงคอนะต้นคอบ่าไหล่สะบัก หลังเอวนะหรือว่าบริเวณไหนก็ได้ในร่างกายเรานะที่มันกดได้นะเนี่ย เราเอาเคียวไปเคาะแล้วก็ดึงมาด้านหน้านะเนี่ยดึงมาข้างหน้าเนี่ยมันกดนะจะออกแรงมากแรงน้อยขึ้นอยู่กับเรานะครับ นะอย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพแบบนี้นะบานปลายไปจนเป็นลุกลามเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตนะฮะ ชีวิตไม่มีความสุขแน่นอนนะเวลาเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ นะเพราะว่าสุขภาพนี่สำคัญนะถ้าสุขภาพไม่ดี นะชีวิตทางด้านอื่นๆมันก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะ เห็นนะฮะ ใครที่อยากจะได้นะ นะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะซื้อไปอันหนึ่งนะใช้ได้ทั้งบ้านเลยราคาไม่กี่บาทนะไม่กี่สิบบาทเองนะ เห็นนะฮะ เนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ นะครับ คือปกติถ้าเรานวดเองอ่ะมันไม่ไม่ได้หรอกครับมันอยู่ด้านหลังเนาะใช่ไหมครับเราใช้เคียวเนี่ยเคียวนวดกดจุดเนี่ยนะไปนวดนะไปกด นะโอ้มันมัน มันผ่อนคลายจริงๆนะ จัดไปครับเคียวนวดกดจุดถูกใจจริงๆครับ